สวัสดีครับเพื่อนๆผม JayJarern นะครับ พบกันอีกครั้งในรายการหอม ไหมครับนะครับสำหรับเทปนี้เราจะแนะนำ brand น้ำหอมไทย brand ใหม่ brand หนึ่งครับ เมื่อไม่กี่วันนี้ผมได้ไปร่วมงาน Perfume Fair ของ Thai Perfumers นะครับที่เป็น community ของนักปรุงน้ำหอมคนไทย ก็มีหลากหลาย brand น้ำหอมไทยไปร่วมในงานนี้นะครับ ก็เลยได้รู้จักกับน้อง First หรือว่าคุณ First นะครับเจ้าของ brand Novelic Perfume ซึ่งเป็น brand น้องใหม่ที่เพิ่งจะเปิดตัวน้ำหอมของเขาในงานนี้เลยนะครับ มีอยู่ สาม ตัวด้วยกัน ก็ต้องขอบคุณทาง Novelic ด้วยนะครับ คุณ First ก็ได้เอาตัวอย่างน้ำหอมเนี่ยทั้ง สาม กลิ่นมาให้ผมได้ทดลองนะครับ นี่ สาม ตัวนี้นี่เองนะ แล้วก็บอกผมว่าอยากจะฟัง feedback นะครับว่าคิดว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ได้ทำการแชร์ feedback ของผมอะกับทางคุณเฟิร์สไปแล้วนะ แต่ในคลิปนี้ก็เลยตั้งใจอยากจะมาช่วยแนะนำ brand น้ำหอมไทยอีก brand หนึ่งอย่าง Novelic Perfume นะครับ ซึ่งเขาเนี่ยมีคอนเซปต์ของการอิงกับ novel หรือว่าพวกนวนิยาย เรื่องเล่า ผมว่าน่าสนใจมากๆ แล้วก็มีอะไรให้ทำได้เยอะแยะเลยนะครับ เพราะว่านวนิยายหรือเรื่องเล่าเนี่ยมันมีตั้งแต่เรื่องเล่าของคนไทย เรื่องเล่าของฝรั่ง เรื่องเล่าของคนจีน พวกนิยายกำลังภายในอะไรก็เยอะแยะใช่ไหมครับ แล้วยังมีญี่ปุ่นอีกนะครับ ซึ่งสำหรับญี่ปุ่นเนี่ยผมจะนึกถึงพวกอนิเมะพวกเอ่อ novel light novel โอ้โห มีเยอะเลยนะ มีมุมให้เล่นให้จับอีกมากมายเลยสำหรับ Novelic Perfume ในมุมมองของผมนะครับ อยากจะแนะนำไว้นะครับโดยคร่าวๆ อย่างเช่นน้ำหอม สาม ตัวแรกที่เขาเปิดตัวไปแล้วอย่าง Old Fashion Oud เนี่ยเรื่องราวเขาบอกว่าไปอิงมาจากเครื่องดื่มที่ชื่อว่า Old Fashion ที่อยู่ในนวนิยาย เอาออกมาทำเป็นน้ำหอมนะครับ แล้วก็มีกลิ่นอูดเนี่ยค่อนข้างเป็นตัว lead ตัวหลักเลยในทุกๆโน้ตนะ แล้วก็ เข้มแรงชัดมากนะครับสำหรับผมก็คือไม่ไหว <laughs> แต่ว่ามีคนชอบเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีคนสั่งไปเยอะเลยกับน้ำหอมตัวนี้ แล้วนอกจากกลิ่นของอูดแล้วเนี่ยเขายังมีเนื่องจากมันอิงมาจากเครื่องดื่ม ก็จะมีพวกกลิ่นของวิสกี้นะครับกลิ่นของหนังนะครับวานิลา แล้วก็มี floral เล็กๆน้อยนะมาผสมเข้าไปด้วย ก็เห็นว่าน่าจะเป็นกลิ่นที่น่าสนใจสำหรับใครที่สายชอบกลิ่นอูดนะครับ ก็อยากให้ลองดม Old Fashion Oud ของเขาดูนะครับ แล้วก็ยังมีอีก สอง กลิ่นนะครับ ก็คือ Calamity Fox เป็นกลิ่นที่อิงมาจาก character ของตาจีนะครับ ซึ่งน่าจะอยู่ในนวนิยายของทางจีนเขานะ เห็นว่าเป็นปีศาจจิ้งจอก คือพอพูดถึงปีศาจจิ้งจอกเนี่ย เดี๋ยวนี้ผมกลับจะนึกไปถึงญี่ปุ่นซะมากกว่า เพราะว่าผมอาจจะเป็นสายวัฒนธรรมญี่ปุ่น พูดถึงน้ำหอม Calamity Fox เนี่ยนะครับเขาก็จะมีชูด้วยกลิ่นของเอ่อมี tuberose มีองุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กลิ่นวานิลาซีด้าอะไรประมาณนี้ ผมว่าก็เป็นกลิ่นที่ในทั้ง สาม กลิ่นที่ผมได้ดมเนี่ย soft ที่สุดแล้วก็รู้สึกกลมกล่อมแต่ว่า Tuberose เนี่ยในมุมมองของผมก็คิดว่าเป็นกลิ่นที่ challenge มากสำหรับคนทำน้ำหอมนะครับว่าจะทำยังไงให้มันเอามาใช้งานได้ง่ายอะไรเงี้ยหรือใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งครับที่ชื่อว่า eighteen years later นะก็คือ สิบแปด ปีหลังจากนั้น เห็นว่าอิงมาจากเรื่องของการที่คนจีนเนี่ยจะเอาไหสุราเนี่ยไปฝังไว้ตอนที่แบบมีเด็กเกิดใหม่อะไรเงี้ยแล้วพอ สิบแปด ปีเด็กโตแล้วก็จะเอาขุดขึ้นมาเอามาฉลองกันนะครับดังนั้นกลิ่นของ eighteen years later เนี่ยแน่นอนก็จะเป็นกลิ่นรัมกลิ่นเหล้าใช่ไหมครับมีกลิ่นหนังมีหอมหมื่นลี้มีโบตันมีดอกไม้มีลูกพีชมีความหอมหวานผมดมแล้วก็จะมีความหอมหวาน fruity นะครับแต่มันก็มันจะมีความเหล้าเหล้าอ่ะมันทำให้มันค่อนข้างแรงเพราะว่าผมเองเนี่ยส่วนตัวจะไม่ถูกกับกลิ่น tobacco กับกลิ่นเหล้าเป็นสองกลิ่นที่ถึงอยากจะใช้มากเลยก็ไม่ค่อยจะสามารถนะครับดังนั้นเนี่ยน้ำหอมอย่าง brand เอ่อ Xerjoff ที่จะมี tobacco ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ Kilian ที่มีเหล้าเยอะหรือว่าน้ำหอมของ พี ดี เอ็ม Parfums de Marly ก็มีความสิงสิง tobacco อยู่ในนั้นเป็นสาม niche brand ที่ผมพยายามใช้นะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับจริงๆว่าเออมันคงไม่ถูกกับเราอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนกับเอ่อ เอ็ม เอฟ เค หรือว่า Floris ที่เป็นน้ำหอมสไตล์ที่เข้ากับผมมากๆเลยผมจะชอบมากๆนะครับอย่างที่เพื่อนๆก็อาจจะทราบกันวันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำน้ำหอม brand thai brand ใหม่ brand นี้นะครับให้เพื่อนๆในช่องผมได้รู้จักกันไปด้วยกันนอกจากที่ผมจะได้รู้จักแล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้รู้จักด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณคุณเฟิร์สด้วยเพราะเรียกว่าตอนที่ผมไปที่งานนะครับก็อยู่กับเพื่อนๆอยู่กับแก๊งของคนมีเซนส์คุณเฟิร์สก็เข้ามาทักทายนะครับว่าเออเนี่ยอยากจะให้ผมได้ทดลองน้ำหอมก็ยินดีมากๆเลยแล้วก็ยินดีที่รู้จักกับ brand Novelic แล้วก็เจ้าของอย่างคุณเฟิร์สด้วยส่วนตัวผมคิดว่าชื่นชมนะครับคนที่มีความฝันจะทำ brand น้ำหอมผมเองเนี่ยก็มีความคิดที่อยากจะทำน้ำหอมเหมือนกันแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ผมก็เลยค่อนข้างที่จะชื่นชมนะครับแล้วก็สนับสนุนคนที่สร้างฝันให้เป็นจริงได้โดยเฉพาะในการที่จะทำน้ำหอมของตัวเองออกมานะครับยังไงก็ขอฝาก brand น้ำหอม brand thai brand ใหม่ brand นี้กับเพื่อนๆเอาไว้ด้วยใครที่สนใจก็สามารถจะไปดูข้อมูลใน Facebook Page ของ Novelic Perfume ได้ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของน้ำหอมแล้วก็ Subscribe ช่อง JayJarern แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ทราบเวลาที่ผมอัพคลิปและให้กำลังใจผมได้ง่ายๆครับแค่กดไลค์กดแชร์เท่านั้นเองแล้วพบกับผม JayJarern ได้ใหม่ในรายการหอม ไหมครับเทปหน้าสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ